สวัสดีครับ ครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้ก็พาลูกค้ามาดูพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับผมที่ดินอยู่ในเขตของตำบลนาแขมนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินติดถนนลาดยางสวยๆเลยนะครับผมที่แปลงนี้ ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าชมพื้นที่กันเลยนะครับผมเพราะว่า วันนี้ อากาศนะครับผมลมพัดแรงมากๆเลยนะครับผม ก็ผมลองเอาโดรนบินขึ้นไปเมื่อ สักพักแล้วนะผมไม่สามารถบินถ่ายเก็บภาพได้เลยนะครับลองได้ <laughs> ถ่ายได้แค่ สองสาม ภาพเท่านั้นเองนะครับผมลมแรงมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ปราจีนนะครับช่วงฤดูหนาวนะครับผม ก็มาดูพื้นที่กันเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่ห้าไร่นะครับห้าไร่พอดีเลยนะครับก็อาจจะต้องขออภัยลูกค้าไว้ก่อนนะครับผมเพราะอาจจะมีเสียงลม เข้าไมค์นะครับผมก็มาดูพื้นที่กันเลยดีกว่านะครับผมที่ดินแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณแปดสิบเมตรนะครับนี่นะครับผม ก็พยายามถ่ายให้ลูกค้าได้ชม เก็บบรรยากาศเท่าที่จะทำได้นะครับ นี่นะครับผมลมดูให้ลูกค้าชมนะครับต้นไม้ต่ำๆยังลมพัดแรงขนาดนี้นะครับ มาดู พื้นที่กันนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ฝั่งด้านขวามือนะผมหันหน้าเข้าที่หลักเขตเรานะครับก็จะมีเสาปูนตอนนี้ล้มอยู่นะครับหน้าเดิมก็น่าจะปักไว้นะครับแล้วก็อาจจะเจอรถไถดันบ้างอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่สวนนะครับเป็นเป็นพื้นที่สวนสามารถทำบ้านสวนทำบ้านพัก บ้านสวนอะไรต่างๆได้นะครับที่ติดถนนคอนกรีตทางเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับ ซึ่งถนนคอนกรีตตรงนี้เป็นถนนเส้นรองนะผมที่ ขนานระหว่างเส้น ที่แยกมาจากบ้านหนองอนามัยนะครับแล้วก็ ทางนี้นะครับทางนี้ก็ เป็นเส้นที่เข้า นาดีนะครับผมเข้านาดีเข้าตะพานหินนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าแหล่งท่องเที่ยวของเราได้นะครับแก่งหินเพลิงนะครับซึ่งก็จะมีถนนเส้นนี้นะผมวิ่งตัดแล้วก็จะมาทะลุตรงนี้ เขตทางนี้ก็จะเป็นในเขตของ บ้านทางตำบลนาแขมนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าตำบลตะพานหินนะครับผมแล้วก็เข้าอำเภอนาดีแล้วก็สามารถไปแก่งหินเพลิงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นพื้นที่เป็นถนนเส้นรองนะครับขับเข้ามานะผมก็มีบ้านสวนบ้านพักอาศัยหลายหลังเลยนะครับที่ดินของเราแปลงนี้ห่างหมู่บ้านน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าน่าก็อยู่น่าจะอยู่ราวๆพอๆกันนะครับห่างประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับผม พื้นที่ของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยม เกือบเกือบจัตุรัสเลยนะครับผมพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างประมาณแปดสิบเมตรลึกเข้าไปฝั่งเมื่อสักครู่นี้อยู่ราวๆประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบเมตรนะครับผมร้อยยี่สิบกว่าเกือบร้อยสามสิบเมตรเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ ด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้จะติดทางสาธารณประโยชน์ด้วยเป็นถนนลูกรังนะครับ ถนนลูกรัง หน้า ด้านข้างตรงนี้นะผมน่าจะอยู่ราวๆประมาณร้อยกว่าเมตรเลยนะครับประมาณร้อย สองร้อยสามเมตรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมตรงที่ รถจอดอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ หลักเขตเรานะครับหลักเขตหลักหมุดก็ น่าจะอยู่ช่วงนี้นะครับนี่นะครับ แต่ว่าอาจจะเจอเสาอาอาจจะเจอรถดันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หลักหมุดก็ไม่เจอนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินมา ฝั่งบริเวณด้านข้างที่นะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ นี่นะครับผมลึกเข้ามาอยู่ราวๆประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับผม ประมาณร้อยร้อย ไม่น่าจะเกินร้อยห้าเมตรนะครับนี่นะครับ พื้นที่ของเราก็จะเป็นที่ ดอนที่ทำเกษตรแบบนี้เลยนะครับ แต่ มองอาจจะมองไม่เห็นวิวเขานะครับผมถ้าตีป่าตรงนี้ออกนะครับนี่ตรงนี้ตีป่าตรงนี้ออก ฝั่งทางโน้นก็สามารถมองเห็นวิวเขาได้นะครับ นี่นะครับผมให้ลูกค้าชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ พื้นที่จะเป็นอ่าที่ ราบลงนะครับผมเป็นพื้นที่ดอนแล้วก็ราบลงไปแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็น่าจะปลูก ยูคาไว้นะครับผมแล้วก็น่าจะตัดขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณด้านหลังคล้ายๆอ่าน่าจะเป็นพื้นที่นาเลยนะครับ อ่าแปลงนี้ก็เหมาะทำ บ้านสวนนะครับผมบ้านพักอาศัยก็ได้นะครับเพราะว่าก็ยังอยู่ในเขตชุมชนอยู่นะครับแต่ก็ห่างเพื่อนบ้านสักหน่อยนะครับประมาณสักสองร้อยถึงสามร้อยเมตรประมาณนี้นะครับผมหรือจะทำโคกหนองนาก็ได้นะครับผม ก็ถือว่า แปลงเป็นแปลงสวยอีกแปลงเลยนะครับผมการเดินทางก็สะดวก ราคานะครับที่ดินแปลงนี้ ขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคานี้ก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีก นิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สามนะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในแปลงต่อๆไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็แปลงนี้ก็ฝากลูกค้าพิจารณาซื้อขายกันอีกแปลงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ